ค่ะ อยู่กับเราในช่วงที่สองของ แอส ไอ Me Variety นะคะ และช่วงนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงผู้ที่เกิดวันอังคาร
ครับผม
วันพุธ และก็วันพฤหัสค่ะอาจารย์ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอวันอังคารเลยดีไหมคะอาจารย์
ครับวันอังคารเรื่องการงานนะฮะบอกเลยว่าในปีห้าแปดนี้คุณจะมีเกณฑ์รับผิดชอบเยอะมากครับผม
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสที่จะต้องเป็นเหมือนหัวหน้าผู้นำหรือไม่กระทั่งประเภทรับงานหลายด้านทำงานหลายทางปีห้าแปดนี้คนวันอังคารบอกเลยว่าเหนื่อยฮะแต่เหนื่อยแล้วคุ้มค่าครับเพราะว่าคนวันอังคารในช่วงของปีห้าแปดนี้เรื่องการงานจะมีข่าวดีในเรื่องการงานครับถ้าคิดจะโยกย้ายขยับขยายเปลี่ยนแปลงทำอะไรเริ่มต้นมีข่าวดีครับแต่คุณต้องลงมือเองทำเองจัดการเองถึงจะมีความสำเร็จนะครับและปีห้าแปดนี้คนวันอังคารจะมีเกณฑ์ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำเลยทีเดียวนะฮะบอกเลยว่าสู้ๆนะครับสำหรับคนวันอังคารนะครับแต่มีข่าวดีครับประสบความสำเร็จดีครับเรื่องการงานนะฮะ
อืม ค่ะ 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 แล้วเรื่องความรักล่ะคะอาจารย์คะ
ความรักของคนวันอังคารนะฮะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านครอบครัวบริวารความรักของคนวันอังคารช่วงนี้จะมีเกณฑ์ต้องเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงิน
ค่ะ
การงานการร่วมมือการช่วยกันกับคนในบ้านบริวารครอบครัวนะครับส่วนคนที่เป็นหนุ่มสาวปีนี้เรื่องเกี่ยวกับด้านความรักคุณจะมีเกณฑ์ต้องระวังโดนฉกของรักโดนคนอื่นมาแย่งหรือขโมยของรักคุณไปนะครับเพราะนั่นคือคนวันอังคารนะฮะต้องระวังคนรักให้ดีครับเดี๋ยวจะมีคนมาขโมยมาขมาย
ค่ะ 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 โอ้โฮ
ความรักให้นะต้องระวังเออแต่คนที่มีคู่แล้วนะฮะ
อันนี้ต้องระวัง ค่ะ ค่ะ
ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับด้านมือที่สามมาแทรกซ้อนนะครับส่วนคนที่คนโสดนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
จะมีเกณฑ์ที่จะมีคู่แข่งครับถ้าคุณคิดรักใครชอบใครบอกเลยว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่คุณชอบเขา
ค่ะ ค่ะ
คนที่คุณหมายปองเขาเนี่ย ต่อคิวกันเยอะโอ
มีอีกหลายคนใช่ไหมคะอาจารย์
้ประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
รักคนที่เขารักเราดีกว่านะครับตรงนี้สำหรับคนวันอังคารนะครับผม
ค่ะ
อืม
ต่อไปถึงเรื่องการเงินกันต่อเลยนะคะอาจารย์
การเงินนะฮะสำหรับคนวันอังคารในปีห้าแปดนี้นะฮะคุณจะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับความสำเริงสำราญนะครับเสียเงินไปกับความต้องการกิเลสเยอะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผม
ค่ะ ค่ะ ช้อปปิ้งกินดื่มเที่ยวไหมคะ
อุปกรณ์ไอทีโอ้โหคนวันอังคารนี่บอกเลยนะฮะว่าในช่วงของปีห้าแปดนี้จัดเต็มกับความสำเริงสำราญทีเดียวนะครับจะหมดเงินไปกับเขาเรียกว่าความต้องการมากมายนะฮะโดยเฉพาะอุปกรณ์ไอทีความสวยความงามกินดื่มเที่ยวนะฮะวันอังคารนี้บอกเลยว่าจัดเต็มเลยนะฮะแต่ก็ดีครับซื้อความสุขให้ตัวเองนะครับผม
ค่ะ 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 โอเคค่ะ จ่าย จ่ายพวกนี้ไปนะคะ ก็คือได้รับความสุขพวกนี้กลับคืนมานะคะแล้ววิธีเสริมดวงให้กับคนวันอังคารมีวิธียังไงบ้างคะอาจารย์
ถูกต้องครับ นะครับสีเสริมดวงสำหรับคนวันอังคารนะครับก็จะเป็นสีที่เกี่ยวกับสีอ่อนๆนะครับแนะนำให้เป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับหรือไม่ก็เป็นสี
ค่ะ ค่ะ
earth tone ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าสีธรรมชาตินะครับออกแนวใสๆนี่จะดีนะครับเรื่องเครื่องประดับก็ให้เป็นสีลูกกวาดสีสันสดใสนี่จะดีนะครับส่วนถ้าเป็นเรื่องการทำบุญนะฮะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านการทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยชีวิตโคกระบือ
ค่ะ ค่ะ อือฮึสำหรับคนวันอังคาร ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็ทำทานเกี่ยวกับสุนัขจรจัดหรือไม่ก็เรื่องเกี่ยวกับด้านการงดทานเนื้อสัตว์นะครับสำหรับคนวันอังคารนะครับ
ค่ะ และนี่ก็คือคนของวันอังคารค่ะ อาจารย์คะเดี๋ยวเรามาต่อกันกับคนที่เกิดวันพุธกันต่อเลยนะคะ
โอเคครับผม
เห็นอาจารย์บอกว่าจะต้องแยกว่าวันพุธที่เกิดกลางวันกับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนด้วย
ครับ
ค่ะ
คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะฮะก็คือช่วงแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนั่นคือพุธกลางวันนะครับส่วนพุธกลางคืนก็คือตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้านั่นคือพุธกลางคืนนะครับผมครับอ่ะพุธกลางวันนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เรื่องงานนะฮะ คนวันพุธนะฮะจะมีโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับด้านงานขายทุกรูปแบบครับคนวันพุธในปีห้าแปดนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าคุณคิดจะซื้อจะขายหรือแม้กระทั่งทำการซื้อขายสิ่งใดธุรกิจส่วนตัวหรืองานก็ตามนะฮะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านงานซื้องานขายคุณจะมีโชคดีนะครับตรงนี้สำหรับวันพุธนะครับเพราะนั่นคือเรื่องการงานสำหรับคนวันพุธจะมีโชคดีเรื่องเกี่ยวกับด้านงานซื้องานขายหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นงานประจำก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องมิตร
ค่ะ ค่ะ
ใหม่ๆเพื่อนใหม่การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มร่วมมือช่วยกันประสบความสำเร็จดี
ค่ะ
ดีมากสำหรับคนวันพุธนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่คือ อ่า ดวงการทำงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะแล้วเรื่องความรักล่ะคะอาจารย์คะ
ครับผม ความรักสำหรับคนวันพุธนะฮะกลางวันจะมีเกณฑ์พบรักครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่ยังโสดหรือคนที่ยังต้องการหาคู่หรือต้องการหาแฟนในปีห้าแปดนี้คุณจะมีเกณฑ์พบรักครับมีเสน่ห์แรงครับมีคนมาเกี่ยวพันชอบพอ
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าเป็นคนที่มีคู่ครอบครัวแล้วจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันครับ
ค่ะ
จะไปสังสรรค์บันเทิงเดินทาง
ค่ะ
ไปไหนมาไหนด้วยกันเลยทีเดียวสำหรับคนวันพุธนะครับมีข่าวดีเรื่องความรักครับมีโชคดีหรือแม้กระทั่งการร่วมมือช่วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเกณฑ์ปิ๊งปิ๊งกับคนใหม่ๆด้วยเหมือนกันสำหรับคนวันพุธนะครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์ค่ะ อีกนิดนึงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน มีโอกาสตกล่องปล่องชิ้นไหมคะกับคนที่คบกันมาแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าคนวันพุธเนี่ยจะมีโอกาสที่จะตกลงปรงใจหรือแม้กระทั่งเริ่มต้นความรักไม่ว่าจะเป็นการมีลูกแต่งงานได้เลยครับผม
ค่ะ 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 ได้เลยนะคะ เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินกันต่อเลยค่ะอาจารย์
การเงินก็มีข่าวดีฮะสำหรับคนพุธกลางวันนะฮะคุณจะมีโชคดีตรงที่ว่าได้อะไรใหม่ๆนะครับจะมีเกณฑ์ที่จะได้ของชิ้นใหญ่จะเป็นบ้านที่ดินรถยนต์หรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านเงินก้อนใหญ่มีข่าวดีแน่นอนสำหรับคนวันพุธกลางวันในช่วงของปีนี้หรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับความรัก
ค่ะ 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 ค่ะ
กับเงินจะมีโชคดีกับเพศตรงข้ามเพศตรงข้ามจะให้โชคดีกับคุณหรือคนในครอบครัวจะให้โชคเรื่องเงินกับคุณสำหรับคนวันพุธกลางวันนะครับผม
อืม ค่ะ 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 แล้ววิธีการเสริมดวงสำหรับวันพุธกลางวันนะคะ มีอะไรบ้างคะอาจารย์
อ่าให้ทำบุญกับเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้าเด็กยากไร้เด็กด้อยโอกาสทุนการศึกษานะครับให้กับเด็กที่เราเคยทำผิดไปอาจจะเป็นเด็กที่โดนกระทำผิดนะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านการทำแท้ง
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าคนวันพุธเคยกระทำมาก็ให้ทำบุญตักบาตรไปให้น้องๆเด็กๆตรงนี้ด้วยหรือไม่ก็ช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กยากไร้นะครับส่วนสีเสริมดวงนะฮะก็ให้เป็นสีเขียวธรรมชาตินะครับเขียวอ่อนนะครับหรือแม้กระทั่งสีลูกกวาดสดใสสวยงามอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับด้านเครื่องประดับติดตัวเนี่ยให้มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับความเป็นคู่นะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นกคู่ปลาคู่หัวใจคู่อ่า
หัวใจคู่ดาวคู่ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อะไรประมาณนี้นะครับถูกต้องครับ
ค่ะ และนี่ก็คือดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ และอีกหนึ่งช่วงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนั่นก็คือผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงกลางคืนค่ะอาจารย์
ครับผมพุธกลางคืนนะครับตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้านะครับนี่คือ
ค่ะ
พุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนถ้าเป็นเรื่องงานนะครับบอกเลยว่าดวงชะตาปีห้าแปดปีนี้คุณจะมีเกณฑ์เดินทางบ่อยครับคุณจะไม่ค่อยอยู่กับที่เลยทีเดียวครับคุณจะไม่ใช่ชีวิตแปดโมงห้าโมงเย็นคุณจะชีวิตคุณจะไม่เป็นเวลาถ้าเป็นเรื่องงานนะครับจะมีเกณฑ์ที่จะต้องติดต่อประสานงานพูดคุยต้องพูดเยอะครับหรือแม้กระทั่งทำงานไม่เป็นเวลาสำหรับคนพุธกลางคืนนะครับหรือแม้กระทั่งจะมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวกับเรื่องการซื้องานขายแต่ต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดินทางต้องออกนอกบ้านคุณถึงจะมีโชคเรื่องงานนะครับตรงนี้
ค่ะและนี่คือเรื่องงานของคนวันพุธนะคะสำหรับความรักราคะอาจารย์
ความรักสำหรับคนวันพุธกลางคืนนะครับคุณจะมีเกณฑ์เจอรักสามเศร้ารักซ้อนซ่อนเงื่อนฮะถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วระวังมือที่สามมาแทรกซ้อนหรือถ้าคนที่คุณยังโสดอยู่คุณจะมีเกณฑ์เจ้าชู้ไม่ได้คบใครคนเดียวนะครับหรือถ้าคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วจะมีเรื่องเงินและทองและผลประโยชน์เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับตรงนี้นะฮะมีเรื่องเกี่ยวกับด้านทรัพย์เงินทองเข้ามาพึ่งพากันครับสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือคนรักนะครับรักกับเงินจะเกี่ยวพันกันนะครับสำหรับคนวันพุธกลางคืน
ค่ะ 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 ค่ะต่อกันที่เรื่องของการเงินกันเลยค่ะอาจารย์คะ
การเงินสำหรับคนพุธกลางคืนนะฮะ
ค่ะ
จะมีเกณฑ์เงินหมุนไปหมุนมาฮะยังเก็บเงินไม่อยู่ได้มาจ่ายไป
ค่ะ
ชักหน้าไม่ถึงหลังเงินได้มาก็หมุนเข้าหมุนออกมันคือ
ค่ะ
คนวันพุธกลางคืนนะครับต้องระวังเรื่องการเงินให้ดีเพราะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะต้องหมุนต้องใช้หนี้เก่าๆเดิมๆแล้วก็ให้ระวังเรื่องอบายมุขทุกด้านในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงินสำหรับคนพุธกลางคืนนะครับผม
ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือวันพุธกลางคืนนะคะและวิธีเสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนล่ะคะอาจารย์
ครับผมพุธกลางคืนนะครับให้ไปไหว้พระราหูนะครับโดยเฉพาะคืนที่เดือนดับนะครับหรือไม่ก็
ค่ะ ค่ะ
พระราหูที่อมจันทร์นะครับจะนำโชคดีมาให้ถวายของดำแปดอย่างนะครับผมแล้วก็สิ่งเสริมดวงก็คือสีดำนะครับสีดำสีเทานะครับเครื่องประดับก็เป็นโทนดำ
ค่ะ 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 อืมเป็นนิลอ้อค่ะ
นะครับเป็นนิลอ่าถูกต้องครับผม
ค่ะและนี่ก็คือนะคะดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนที่เกิดประจำวันพฤหัสกันต่อเลยนะคะอาจารย์คะ
ครับผม
การงานเป็นไงบ้างคะสำหรับคนวันพฤหัส
การงานคนวันพฤหัสนะฮะในช่วงนี้บอกเลยว่าต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับด้านการทำงานที่มีความขัดแย้งนะครับไม่ว่าจะเป็นกับมิตรกับเพื่อนความไม่เข้าใจกันหรือตัวคุณเองให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับด้านความ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผิดพลาดหลงลืมนะฮะหรือโดนเจ้านายตำหนิหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับความขี้เกียจของคุณเองนะฮะเพราะนั่นคือคนคนวันพฤหัสนะฮะในเรื่องการงานบอกเลยว่าต้องเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งอย่าดื้ออย่าซนอย่าขี้เกียจนะครับสำหรับคนวันพฤหัสนะฮะแล้วก็ต้องหามิตรหาพวกพ้องไว้จะดีพยายามอย่าบินเดี่ยวหรือคิดว่าฉันแน่ฉันมั่นใจไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างหรือเจ้านายถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้ามีบริวารลูกน้องอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพราะนั่นคืออาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องปวดหัวกับบริวารลูกน้องหน่อยหรือถ้าคุณจัดการเองทำเอง
อือฮึ ค่ะ
คุณอาจจะต้องเหนื่อยแล้วก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าต้องวุ่นๆเลยทีเดียวแต่จะมีข่าวดีสำหรับคนพฤหัสโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับด้านงานสอบงานราชการคุณจะมีโชคดีนะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะและนี่ก็คือเรื่องการงานคนวันพฤหัสนะคะต่อกันที่เรื่องความรักค่ะอาจารย์
ความรักคนวันพฤหัสนะฮะคนพฤหัสเรื่องความรักนะครับจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องประเภทด้านการจับผิดครับคุณจะมีเกณฑ์เกิดความระแวงขี้สงสัยอยากรู้อยากเห็นนะฮะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักแบบหนุ่มสาวนี่คุณก็อยากจะรู้อยากเห็นว่าแฟนคุณทำอะไร
ค่ะ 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 อืม
ไปไหนยังไงคุณจะเยอะกับแฟนเยอะนะฮะคุณจะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นหน่อยมันคือต้องระวังเรื่องนี้คำพูดนะฮะให้ดีๆ
ค่ะ เลิกบ่นนะคะบ่นน้อยลงนะคะกับแฟน
และ ต้องบ่นน้อยลงนะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักที่คุณที่ยังโสดนะฮะดวงชะตาคุณจะมีเกณฑ์ที่จะไปจับผิดคนที่คุณชอบได้ว่าเขาเนี่ยแอบมีคนอื่นอยู่หรือแชทกับคนอื่นอยู่ได้ง่ายประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นเรื่องครอบครัวความรักของคนวันพฤหัสเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องประเภทด้านการไปรู้เรื่องราวความรักของคนรักของคุณนะครับผมตรงนี้นะฮะนี่แหละสำหรับความรักของคนวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ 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 ต้องระวังนะคะพูดน้อยลงนะคะเช็คข้อมูลให้น้อยลงค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อกันที่การเงินค่ะอาจารย์คะวันพฤหัส
อ่า
การเงินจะเป็นยังไงบ้าง
วันพฤหัสนะฮะอันนี้ถือว่าโชคดีครับคนวันพฤหัสในช่วงของปีห้าแปดนี้คุณจะมีเกณฑ์ที่จะการเงินจะดีขึ้นนะครับจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านความสวยความงามความบันเทิงนะฮะจะมีโชคดีเกี่ยวกับของชิ้นใหม่หรืออะไรใหม่ๆประมาณนี้นะครับแต่คนวันพฤหัสในช่วงด้านการเงินต้องระวังโดนหลอกครับโดยเฉพาะหนึ่งนะฮะเจอของกอเจอของปลอม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจอของก๊อปหรือแม้กระทั่งประเภทแบบว่าต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับด้านการติดต่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตไอทีเรื่องการเงินให้ดี
ค่ะ ค่ะ
ระวังมิจฉาชีพให้มากๆนะครับเดี๋ยวจะโดนหลอกโกหกกันได้ง่ายนะครับผม
ค่ะและนี่ก็คือเรื่องของการเงินนะคะของคนที่เกิดวันพฤหัสแล้ววิธีเสริมดวงล่ะคะอาจารย์
เสริมดวงคนพฤหัสนะครับให้ทำบุญเป็นทีมเป็นกลุ่มครับอาจจะเป็นการสวดมนต์หมู่นะฮะช่วงปีใหม่นี้นะครับหรือแม้กระทั่งการไปทำบุญลงทานนะครับหรืออาจจะเป็นการไปสวดมนต์กลุ่มเป็นหมู่ก็ได้นะฮะหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยชวนเพื่อนครอบครัวคนรักไปทำบุญด้วยกันนะครับทุกรูปแบบจะดีมากๆนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนสีมงคลก็คือสีส้มนะครับจะนำโชคดีมาให้นะครับหรือแม้กระทั่งโซนสีโทนสีส้มนะครับจะนำความสำเร็จมาให้แล้วก็เครื่องประดับอัญมณีที่เป็นสีส้มกระเป๋าเงินนะฮะจะนำโชคดีมาให้เช่นกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะและนี่ก็คือดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์และก็วันเสาร์ค่ะสักครู่หนึ่ง
สายด่วนสปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์